สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุมสุขนครับ มื้อนี้พบพ้อกับบ่หาบ่ได้กิน Channal แล้วครับ บ่หาบ่ได้กิน
หากิน
เฟซบุ๊ก
หาบุก
ทางแฟนเพจนะครับ ถนอม พันพินิจนะครับ มื้อนี้มายามตุ้มครับ อยู่ศรีสะเกษครับ อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ มายามบ้านครับ มามีการมีงาน มางานขาวดำก็เลยแวะมาใส่ตุ้มนำ เขาว่าถืกหลายว่าซั่น แต่ไปลองเบิ่งครับพี่น้อง มันสิถืกบ่ ไปกับบ่าวก่อครับ ไปหาอยู่หากินตามวิถีคนอีสานครับ ใส่ตุ้ม มื้อนี้มาใส่อยู่ลำน้ำเสียวครับ มื้อนี้พี่น้อง ที่อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ย อันนี้คือกุดผือเด้อพี่น้องนี่ มันเป็นเสียววนเข้ามา เป็น เขาเอิ้นหยังเนี่ย เสียวหลง
เสียวหลง
เออ เสียวหลง มันไม่โง่ มันมีอัน เขาเอิ้นว่าเป็นลำห้วยวนเข้ามานะ เป็นวนเป็นก้นหอย แต่บ้านเขาเอิ้นเสียวหลง แต่ว่าบ้านนี้เขาเอิ้นวังอีไทยเด้อนี่ วังนี้ นี่ล่ะ อนิจจาวังอีไทยไหลหลั่ง
เอ้ย มอง มอง มอง
เอ้า มีมอง โอ้ นี่มองเพิ่นก็มีครับ หลักมอง อันนั้นที่พี่น้องเห็นอยู่หั่นเป็นหลักตุ้มเด้อครับ ที่กระดาน นี่ นี่ อุ้มใต้กกหวาน
เรียบร้อย
เนี่ยกินมอง
ไป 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 กับบ่าวตะกร้อครับ พาพี่น้องหาอยู่หากินมื้อนี้ โอ้ มืดแน่ เพราะว่ามันครึ้มครับพี่น้อง อากาศครึ้มๆ ฝนตกรินของเช้านี่ เช้าแล้ว นี่มีแต่หลักตุ้มครับ แม่นหมดครับนี่ สามสี่หลักเพิ่นนี่ นี่ อุ้มกกหว้ากกนี่ อ้อม อ้อมเพิ่นก็ได้ อ้อมเข้าเพิ่น เออ เข้านี่ ไปกับบ่าวก่อครับ
แก้ได้เสียหลักบ่ลุง
เออ แก้เสือกหลัก เบิ่งก่อน หันมาพี่ ปรุงอาหารให้เพิ่นเบิ่งก่อน ห้ำ ห้ำ พี่น้อง โอ้ย แล้วเพิ่นเห็นหำ นี่อันห้ำ ผมขั่วห้ำนะครับ ปรุงขั่วห้ำ ขั่วข้าวเปลือก แล้วก็ใส่หัวอาหาร เป็นหัวอาหารหมูน้อยก็ได้นะครับ
หมูน้อย
ปลาดุกน้อยก็ได้ ใส่นำกันกับห้ำ ผสมกันไปครับ จักสิถืกบ่ถืกดอก
ลุ้น ลุ้น
เขาเจ้าได้ทำเลดีก็ถืก อันนี้มาใส่นำก้นหมู่ มาลุ้นเพิ่น ทำเลบ่ดีปานใด แต่ว่าคันมีปลาก็เข้าหมดคือเก่า
กล้องมันเอาไหม
ตึกตักอยู่บ่ คือมิดแท้
มิด ตอกตอกนะ
อ้าว อุ้ย พี่น้อง
ได้ลุ้น
ได้ลุ้นแล้วครับ ใส่ละปากก่อน หันปากนี่เว้ย ได้ลุ้นแล้วพี่น้อง ใส่ปากก่อน หันปากก่อน ปากอัน ปากตุ่มง่าตุ่ม เฮ้ย ปลาสร้อยเด้อพี่น้อง
ปลาสร้อย ปลาสร้อย
พุ่นน่ะ ผงลิง อ่ะ ได้การเลยครับมื้อนี้ ใส่แนวใส่เขาเอามานำอยู่บ่
บ่ดอก
โอ้ย บ่ได้มาใส่มานำ เทใส่เหือไว้ก่อน เปิดเทใส่เหือเลย
สาน้ำเอา
เออ โอ้ ได้การเลยพี่น้อง อ่ะ นี่
สาน้ำออกหน่อยๆ ก่อน
สาน้ำออกอีกตะกร้อ เอาออก เอาออก เปิดออกเทไปเลย เออ พี่น้อง กะบ่ปานใด กะพอได้อยู่ แต่ว่าปลามีแต่ตัวงามเลยพี่น้อง อู้ ปลาสร้อย ปลาขาวสร้อย ปลาอีไทย แต่แม่บักใหญ่ พุ้นน่ะ เลี้ยงเลย เอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย ฮะ นี่บ่
ตอกแตก
เออ ตอกแตกเด็กการแล้วคันเนี่ย เอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ปลาก็พี่บัน นี่นะ มองนี่เป็นแต่เขาคักเนี่ย มาไม้นี่วะ หันมาดี หันมาอีก นี่ โอ้ ง่าตัวนี้ง่า ผมเฮ็ดเองเลยนี่ตัวนี้ ง่าใหม่ เอ้ย พี่น้อง อ่ะ เฮ็ดเลยคือเก่า โอ้ย โตปลาพี่น้อง งามงาม ปลาขาวสร้อย นี่แต่ปลาขาวสร้อย อัน เอา อย่ามาหาง่าย หันง่าขึ้นเทิงๆ เออ มันสิดิ้นใส่ง่าแตก เออ พลิกจังซั่น เออ เออ นั่นล่ะ โอ้ พี่น้องเบิ่ง
โอ้ ครับพี่น้อง หาปลามาหมาน
ปลาขาวสร้อย หาปลามาหมาน
หมาน
อุ้ย ตัวปลา
เอาอีกที
อ่อนซ้อนดิ ปลาขาวสร้อย
เอาอีกทีละ บ่ลำ คนไว้บ่เด้อ
บ่าวตะกร้อ หมานนะบ่าวตะกร้อนี่บ่
โอ้ มันหมาน
เออ อ่ะ
เบิ่งกะ เบิ่งกะ เสียเลยป่ะ
เอานี่ที่เด็ด
เสียเรียบ
เสียเรียบ เอาจะดึงเหี้ยเข้าไปนี่ โอ้ ตัวปลาอ่อนซ้อนนี่พี่น้อง นี่ตัวงามมันสิให้เบิ่งดีๆ ปลาขาวสร้อยครับ นี่ตัวใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาขาวสร้อยนี่ตัวใหญ่ อ่ะ แล้วนี่ของเจ้าบ่นี่ ของหลังบ่
เออ เขาย้ายไปทั่วที่
เออ โอ้ แสดงว่าอันหลักไม้ไผ่นี่ของเจ้าเนาะ เนาะ
เออ อยู่หันหลังหนึ่งอยู่แล้วอุ้มน้อย
เออ นี่
สองหลังอยู่ฝั่งละบุญ
หาเบิ่งครับ
อันว่าถือก็จะได้ง่าย
เข้าอยู่ได้ล่ะ หลังก็เข้าอยู่ได้ล่ะ
เข้าอยู่ได้หลัง เออ หลังนี่ซึ่งนิ่งแต่เนาะ เงียบกันแต่เนาะ
ให้เบิ่ง
บ่คือดอก
บ่คือบ่
มิดอิงติ่ง
เจ้าใส่จักหลัง อุ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย ใส่เบิ่ง เข้าเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย
บ่ปานใด
ใส่ล่ะ
เมื่อวานได้จักโลอยู่ บ่ได้เปิดฝาเบิ่ง
ปลาสร้อย เอาเปิด เอาเท เจ้าเทใส่
เทใส่หญ้า
เพราะแต่มายามพี่ละ หลังก้อนบ่
นี่แหละหลังแรก วันนี้ไปเอาบ่เข้าสิได้ย้าย
เออ เอาหลังแรกเข้าคือเก่า พี่น้องเบิ่ง
ปลาสร้อย
นี่แต่ปลาสร้อยว่าต่อยครับ ให้เบิ่ง
ถ้ามันเข้าก็สิเอาไว้
เออ เข้าแล้วเนี่ยพุ่น ปลาสร้อยตัวใหญ่นี่พี่น้อง อุ้ย อ่อนซ้อนดิ พุ่นน่ะ
เป็นโล 2 โลแล้วหมู่บ้านของเขา
มึง
หลอม หนึ่ง อุ้ย มีดเนี่ย
ปลาสร้อย ตัวนี้ก็หลังนี้ก็สิได้ประมาณ
จักขีดนะ
3-4 ขีดเนาะ
ไม่เลยถ้าฟันไม่
3-4 ขีดพี่น้อง
โอ้โห
หลังเดียวด้วยนี่ อุ้ย ใส่จักหลังเกาะ
ยามหก โอ้ เจ็ดหลัง
เจ็ดหลัง
ยามแล้วเหรอบ่
ยามแล้วแล้วหลัง
โอ้ครับพี่น้อง อุ้ย หาปลาครับพี่น้อง
หาปลาครับพี่น้อง อ่ะ
มันหมาน
มันหมาน
แต่หลังนั้นเราบ่เข้า บ่ หมู่บ้านบ่เข้าจักตัว
ตัวนั้นบ่
ย้ายเขามาติดกันบ่ อยู่น้ำไหลบ่เข้าเด้ เป็นตะเข้าว่าซั่น
น้ำมองเป็นตะเข้าเนาะ เป็นตะเข้า ปกติน้ำไหลอ้อยๆ เอื่อยๆ เนี่ยมันเข้าดี
ฮะ ไปแล้ว
ปลาครับพี่น้อง
โอ้หลังขนาดหลังแรกได้ครับนี่
ยังมีรุ่น
มีแต่ปลาสอยมีรุ่นนี้ครับเจ็ดหลัง ใส่บ่หลายได้พี่น้องแต่ว่าได้ผู้ละ5-6 โลหมู่ว่านี่ผู้ละใส่หลายคนได้15 โล
หลายได้มันก็มีหลายหลังเกือบ20 หลังเว้ย
เออ พวกเซียนเพิ่นนี่20หลังนี่ได้ประมาณ20กว่าโลเนาะ
ยามไปกลับยามบ่ายมายามอีก
เช้าก็ยามบ่ายก็ยามพี่น้องยามเช้าแลงนะเขาซื้อ
4 โมงแลงก็มา
เออ ใส่เช้า ยามแลงใส่แลงยามเช้า
นี่บ่ได้ยับไปได้
ใส่แบบบ่ได้อันกู้เลยนะใส่ขามมือขามคืนไปเลยนะ ว่ายามแล้วมันถืออยู่
ขยับน้อยหนึงกันล่ะ
เออ
ขยับจากเก้าน้อยหนึงนี่
เออ โดดมันลืมเอาแนวใส่มาบอกแต่ว่าแตะกอนบอกกับบักแท้กับย่างมาอยู่
บ่ได้ขัวเขาบ่ทั้งนี้ขัว
หัวนะ
บ่เห็นปลาแม่เขาไหม
โอ้ ฮะ
ขัวเขาอยู่บ่รุ่นปลาแม่บ่
เออ
นกเขา
หัวโอ้จะใส่กำเดียวบ่นี่ จะใส่กำเดียวบ่
เออใส่ก้อนหนึง
หลังละก้อนบ่ห
เออ้
อยคอยฟาดหลังละสองละสามหมดเลย
หลายที่สุด
เออ
เรื่องเกี่ยวกับสองก้อน
คันหลังละก้อน แต่ว่าก้อนใหญ่
บ่ได้ใส่ก้อนใหญ่
ใส่ยีน้ำโขงกับหลังละก้อนเท่านั้น
เบิ่งอยู่เขาไหล
เออ แต่ว่ามา
เขาบ่เกียน
มื้อนี้มีโอกาสได้มาบ้านมาเฮ็ดคลิป แต่ว่าอุ้ยคันใดอยู่น้ำโขงจังซี่นี่
ตัวนี้ย่านบ่อันนี้เด้ออันบ่สู้เลยรุ่น
ติ
บ่ตำมือ
ว่าตามมือเลยติ
บ่หันกับโอ้ยตำ
เงียบอุ้ยมีรุ่นแล้วพี่น้องมีรุ่นแล้ว
เดี๋ยวปิดปากก่อน
มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
ตำแล้วตัวนี้สิหลายกว่าตัวนั้น
บ่ เอ้ย อุ้ยพี่น้องใส่เป็นมือออก
หลายกว่าตัวนั้น
พูน ขาวจากผาก
ง่าของเป็นทางก็ง่าเฮา
เออของพญสิทธิ์ ไอ้พญสิทธิ์เฮ็ดให้
โอ้ยนี่ง่าแข็งเนาะ
ตัวนี้สิถึงเครื่องโลว่าคู่
ว่าได้การแล้ว หัวเครื่องโลเรื่องนี้ว่าห้วยมันหลายกว่าเครื่องโลพุ่นนี่มีแต่ปลาสอยต้มงามพี่น้อง
สอย
เอาเบิ่ง เอาเฮ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เทไล่ได้
เอาเบิ่งดู พี่น้องเอาโอ้
ไปแล้วตัว
เต้นออกนี่ นี่แต่ปลาสอยนี่สองหลังเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่ง
ตัวนั้นลงไปแน่น
อันนี้เสี้ยนหาประจำ
เออนี่เสี้ยนเขาเจ้านี่สองหลังพี่น้อง เครื่องย่างเบิ่งกี่ล่ะ
บ่ได้ใส่
แล้วก็ถือโชว์ด้วยล่ะ
อย่างนี้ครับ
สองหลัง
หาปลานะครับ
เออน่ะสองหลังเครื่องย่างสองหลังนี่ประมาณ
โลละไป
2 โลแล้วโลเครื่องเออได้เยอะดอกโลกลัว
บ่ได้หยอดกากน้ำตาลมาน้ำหอมมันบ่อัน
กากน้ำตาล
สูตรพระเยรอด หัวเขากากน้ำตาลนมแมวหมดแล้วบ่ได้ไปซื้อ
เออ
สิเอาสูตร
คันนี้สูตรแฮงโก้เนาะ สูตรไปสูตรมันสูตรข่อยนี่ใส่กล้วยหอมโดดครีมกล้วยหอม
คือเลยตัวนี้สูตรมักปลานี่ล่อปลาเบ็ดบ่
เออ ครีมกล้วยหอมนี่ได้การเอามาลองใส่เบิ่งเด้อคันว่าบึ้มบึ้มซะล่ะ
อยู่ไส
ครีมอยู่นำอันร้านตกปลานั่น
25 แม่นบ่
25 บาท
25 บาท
ขวดละ25แต่ว่าเป็นครีมเด้อ
โอ้โอ้โอ้
ครีมกล้วยหอมว่าซั่นครีมหัวเชื้อกล้วยหอมบ่เขา
หัวเชื้อว่าติ
เอาใส่เออใส่หั่นน่ะครีมหัวเชื้อกล้วยหอมคันบ่มีแบบครีมก็แบบน้ำก็ได้ โอ้ยข่อยได้การแล้วแหล้วคันว่านี่
แน่นอนว่า
เออหอมมันหอมดีกว่า
หัวอาหารหมูหน่อยซื่อๆนั่น
หอมดีกว่าอัน
นมแมว
นมแมว
อุ้ย
เฮ้ยปิดฝาไว้ปิดฝานะ เต้นออกแล้ว ปิดฝาเนี่ย อันนี้สูตรห้ำเพิ่นพี่น้อง ขัวข้าว เออ ขัวข้าว ขัว พอได้ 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 มื้อนี้พอได้ อันนั้น ทางคุณเป็นเอาปลาออ เอาปลาออบ่พุ่น โอ้ อยู่ป่าอยู่ข้า ไกลๆ พุ่น เอาปลาออ
หลายบ่มื้อนี้
โอ้โห
เครื่องสอบว่าซั่นพี่น้อง โอ้โหย
สิคักแท้วะ
เครื่องสอบว่าซั่น ยัดอุ้ม
ขอไปเบิ่งนำเพิ่น
ยัดอุ้มปลาออ ปลาออคือปลา ปลามันมาท่อ มันมาท่อน้ำไหล
น้ำไหล น้ำ
น้ำไหลมันก็มาท่อสิข้าม สิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอิ้นปลาออ เอามองมากาง มองขาดๆ มากางกัด
บ่ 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 เอาไปซื้อดีกว่า ซื้อเหลี่ยมมา
ดีกว่า ซื้อเหลี่ยม
เออ
ซื้อเหลี่ยมมาจ้ะ
เฮ้ย
เออ เขามีอยู่นั่น
เอามาแหงเหลี่ยมมัน
เอ้า มันฟันตายแล้ว
โอ้ย ออกสิมาแกล้งเหลี่ยมแบบจะปวดมือเขาเศร้าใส่ตุ่มตั้งไว้นี่
หลังนั้นเขามันบ่ นี่หลังนี้ตั้งอยู่ซื่อนี่บ่เขาจักโต
ฮะ
เอาหลายตัวอยู่
เออ
เลยครับพี่น้องหาปลา
หลายอยู่ 400-500 นี่ละ
คันแตะพันนี่ส่ำใดวะ
เออ ติดตามเด้อ บ่หาบ่ได้กิน Channal เด้อ
โอ้
ในช่อง YouTube
บ่หาบ่ได้
บ่หาบ่ได้กินแฟนเพจ
ถูกต้องแท้
สายน้ำโขง
ตัวบุญสายน้ำโขง
น้ำโขง
ตัวนี้มาลองซิมเบิ่งสายน้ำเสียว เอ้ย